สวัสดีครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับ ผมอภิชัยดำเนินรายการ Speedmaster Must Have เราคุยไปแล้วถึง สอง ครั้งนะครับ หก อันดับแรกผมก็ได้เฉลยไปแล้ว เป็น หก อันดับในใจของผมนะครับ กับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อาจจะขัดใจเพื่อนๆบางคน แต่ผมก็คิดว่า ในฐานะที่ผมเป็นนักสะสมมานานเนี่ยนี่คือ must have list ที่ผมคิดว่าควรจะวางลำดับตามนั้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมทิ้งตินตินเอาไว้นะครับ แต่ตินตินวันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นลำดับนะครับ เพราะในใจของผมแล้วตินตินจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับ Speedmaster อย่างไรนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือ Speedmaster Limited Edition จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในใจของผมเลยนะครับ ทำไมถึงพูดว่าเป็นหนึ่งในใจของผมเนี่ย เพราะจริงๆแล้วการที่ Speedmaster เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แล้วก็ทำเป็น Limited Edition โดยเพียงแค่ เปลี่ยนหน้าปัด นะทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อย จะสมฐานะที่เป็น Limited Edition เท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะครับ จะ ทำมาจัดเต็มเลยทีเดียวนะ เริ่มตั้งแต่ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็น ไทเทเนียมนะครับ รวมถึงหน้าปัดเนี่ย จะทำให้มันออกมาเป็นความรู้สึกเหมือนกับ พื้นทรายบนดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ ขอบเป็นขอบเซตหน้าโกนะฮะพูดทิ้งก็กลายเป็นว่าสองกษัตริย์ แล้วก็เป็นสายหนังนะครับ นั้นตัวนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็น limited edition เนี่ยจริงๆในใจของผมเนี่ยผมให้เขาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ แต่เนื่องจากความนิยมที่ไม่มากนักนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้ขึ้นสูงสักเท่าไหร่ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเขาเป็น limited edition ที่สวยมากนะครับ แล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆลองลองดูรายละเอียดของเขาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีขึ้นรายละเอียดนะครับว่าเป็น limited edition ในเนื่องในโอกาสอะไรนะครับทำขึ้นมากี่เรือน ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นนักสะสม Speedmaster แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ทางเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็นอันดับเจ็ดของผมนะครับ ผมใส่ไว้บนข้อเลยดีกว่านะครับ อันดับที่แปด เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะครับกับนักสะสมนะครับ สองท่านด้วยกัน ในอดีตเนี่ย Speedmaster เนี่ยราคายังไม่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ราคาค่อนข้างแพง แล้วก็เป็น Limited Edition ที่ทาง Omega ประเทศไทยนะครับจัดอีเวนต์ให้กับเขาในการเปิดตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมกับนักสะสมสองท่านนะครับ คุณวสันต์กับคุณทรงธรรมเนี่ยเราเคยไปจองนาฬิกาเรือนนี้ด้วยกัน ที่ งานเปิดตัวนะครับ แล้วก็เราก็เป็นสามคนที่ซื้อในงานนั้นนะเพียงแค่สามคนในอดีตเนี่ยไม่ได้รับความนิยมมากมายเท่าไหร่เพราะหนึ่งคือค่อนข้างแพงนะครับ สองก็คืออาจจะดูไม่ได้เร้าใจอะไรมากมายแล้วสมัยก่อน Speedmaster ก็ไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับเช่นปัจจุบันนี้นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆนะครับ พิเศษอยู่ตรงไหนเอ่ยพิเศษของเขาคือหน้าปัดครับหน้าปัดเขาเนี่ยทำมาจาก หินอุกกาบาตนะครับซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยหน้าปัดจะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เพราะหินที่ตัดออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะลายไม่ว่าจะรูปทรงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างผิดเพี้ยนกันไม่มากก็น้อย นะครับ และโซยูตัวนี้เนี่ยจึงเป็น limited edition ที่ผมค่อนข้างที่จะให้เครดิตกับทาง Speedmaster อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะเป็น limited edition ที่ทำมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็หน้าปัดที่ค่อนข้างทรงคุณค่านะครับแล้วก็แต่ละเรือนที่ นักสะสมได้สัมผัสนะฮะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับตัวอื่นๆพูดได้ง่ายๆก็คืออาจจะเรียกได้ว่ามันเป็น one of a kind นะครับแต่ละตัวก็คือเป็นตัวของตัวเองหนึ่งเรือนแยกออกไปเลยนะครับ งั้นตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมยกให้เขาเป็นอันดับแปดเลยครับ อันดับเก้าคือตัวไหนเอ่ย คือจริงๆเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยกตัวนี้ให้เป็นอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ ทำไมถึงผมถึงพูดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยกเขาเป็นอันดับต้นๆเนี่ยเพราะว่า เขาเป็นตัวที่หน้าปัดสีที่แตกต่าง นะครับ เป็นตัวแรกๆอีกเช่นกันนะครับที่ฉีกจากกฎเกณฑ์ของ Speedmaster Limited Edition ตัวเดิมๆนะครับคือหน้าปัดสีฟ้าเข้มแล้วก็มีวงเป็นสีขาว นะครับซึ่งเราก็จะเรียกเขาเป็น Reverse Panda ก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ย ตอนออกมาเนี่ย Gemini โฟร์ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปหลายต่อหลายปีนะครับตัวนี้ถึงจะได้รับการตอบรับแล้วก็ ราคาก็เริ่มถีบตัวสูงขึ้นสูงขึ้นเนื่องจากว่าเขาผลิตมานานแล้วนะครับตอนนี้ในตลาดก็หาได้ค่อนข้างยาก นั้นตัวนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมยกให้เขาเป็นอันดับเก้าเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆไม่ทราบว่าเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะครับ ผมก็เฉลย Speedmaster Must Have ของผมมาถึงอันดับที่ เก้า แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะฟังความเห็นของเพื่อนๆนะครับ ลองให้คอมเมนต์ผมดูว่า เพื่อนๆชอบตัวไหนที่สุดใน Speedmaster Limited Edition นะครับ แล้วการเรียงลำดับของผมตอนอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแค่ไหนนะครับ ซึ่งการที่ผมจัดอันดับตรงนี้เนี่ยผมจัดอันดับตามความรู้สึกของตัวเองล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้มี อะไรอย่างอื่นนะครับ ความรู้สึกของผม บวกกับความนิยมในตลาดบวกกับราคาที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ในบางตัวเนี่ยอย่างเช่นที่ผมใส่บนข้อมือเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่ผมชอบโดยการส่วนตัว โดยไม่มี ราคงราคาความนิยมในตลาดเข้ามา มีผลกระทบกับความชอบของผมเลยนะครับ เพราะผมคิดว่ามันเป็น limited edition ที่ มีความแตกต่างไม่ค่อยเหมือนใครจริงๆจังๆนะครับ และนี่ก็คือ Omega Passion Thailand ตอนนี้นะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็ เขียนถึงผมนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบ ไม่ชอบประการใดก็ติชมรายการได้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันตอนหน้าครับ